ดวงใจ ติดพิษทุกคน ลุงบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เอาแขวนไว้กับต้นคริสต์มาสจ้ะ เอาออก <laughs> ติดพิษ แขนพิษ วันนี้วันที่ยี่สิบสามธันวาคมทุกคน แต่งมาตกแต่งต้นคริสต์มาส จนแบบว่าพรุ่งนี้เขาก็ฉลองกันแล้วทุกคน สงสัยจะติด ต้นแต่งต้นคริสต์มาสหลังเพื่อน เนาะ หลังทุกคนแน่เลย วันนี้วันที่ยี่สิบสามธันวาแล้วทุกคน มาแต่งต้นคริสต์มาสเอาจนแบบ พรุ่งนี้เขาก็ฉลองกันแล้วทุกคนวันที่ยี่สิบสี่ มาแต่งเอาวันเออ มาแต่งต้นคริสต์มาสวันที่ยี่สิบสาม ลุงบอกว่าสมัยก่อนเขาก็ทำอย่างนี้แหละ คือ ตกแต่งต้นคริสต์มาสก่อนวันฉลองวันเดียวจะ ลุงบอกว่าฉันคนโบราณก็เลยต้องทำตามตามสมัยโบราณลุงบอก ทุกคน ใส่ใส่เสื้อหลายชั้นทุกคน นะ สามสี่ชั้นนู่นเด้ ขี้หนาวทุกคนขนาดอยู่ในบ้าน ลุงน่ะร้อนแต่ว่าฉันน่ะคนขี้หนาว ลุงก็จะชอบเปิดหน้าต่างเขาบอกว่าอากาศมันร้อนร้อนมากเลย ทุกคนมีเห็ดดาเนี่ยดอกเห็ด จัดไม่เสร็จเลยทุกคน ร้อนแล้วทุกคนเลยเหงื่อออกแล้ว ที่ดวงใจติดดอกไม้ใช่ดอกไม้ โบ ไม่ใช่ดอกไม้ดอกโบ ถ่ายรูปทุกคน เฮ็ด ทุกคนเฮ็ด
Den kan vi ta her. Å, mye pynt.
อืม
Det er mye pynt her.
Ja, men det bra. <laughs>
Skal vi se.
Jeg har den.
Og det kul kulene her er fin.
Mm.
Ja, noe mer, mer pynt da. <laughs>
Men det her ikke her. Se.
Hm?
Det er ikke her.
Nei, men
Ødelagt.
ja, den er ikke bra.
ทุกคน
Men her. Dingelingeling.
กระดิ่ง กระดิ่งระฆัง
Nei, kanskje vi skal ta den. Kan passe på,
Haste.
passe på juletreet.
Hasten. Ja, hasten.
Nei, det, det er ikke hest, det er bukk.
Å, bok, men det her samme da.
Ja, men du ser ho- horna.
Ok.
Nei, nå kanskje det er nok.
Nei.
Den, den her skal vi ha på bordet.
Ikke ferdig.
Se her. Den tar vi der.
Ja. Ja, nei, det står her.
Ok.
Jeg plukker den senere. Ikke nå.
Og her er vi igjen.
เปลี่ยนสีได้ทุกคน
Men vi har to.
เดี๋ยวดีครับ เปลี่ยนสีได้ทุกคนมีสองตัว ซานตาคลอส
Ja, jeg vet ikke om det. Nei, det skal være snømann, tror jeg.
อ๋อ snømann
Mm.
ทุกคน
Jeg tror
snømann
Jeg tror det, jeg tror nok det.
Snowman snowman
Ja, det er snø...
Snowman นั่นแหละ
Ja,
snowman
snømann het- heter det på norsk, da.
Snowman ทุกคนสวยไหม น่ารักไหมทุกคน เปลี่ยนสีได้สองตัว เอาไปตั้งกันหน้าต่าง
Her er en, her er en nisse som går på ski.
<laughs> เฮ้ยโอเค ทุกคน
Det, det, det er det samme som jeg, det.
<laughs>
Det er kanskje, kanskje meg, det der, som går på ski.
ทุกคน อันนี้
Her kan vi ha foran.
อันนี้
Se her. Herran tar vi foran T V-en.
ไปเล่นสกีทุกคน สกี
Herran tar vi foran T V-en.
ยะยะยะลุงบอกว่า เนี่ยฉันไปแข่งสกี
Det er så mye pynt.
<laughs> โอ้ย ยังไม่เสร็จเลยทุกคน ใกล้ ใกล้เสร็จแล้วทุกคนดูอ๋อ ปิดไม่ได้ ทุกคนเฮ็ดอย่างเยอะเลย เฮ็ด เฮ็ด